วันนี้เรามีลูกเล่นพิเศษของ X-More Gaia one ครับผม
Gaia one
เราสามารถเล่น manual ได้
ใช่ครับ manual เราจะ ถ้าเป็นเหมือนเครื่อง high-end ก็เรียก ramp up ramp down อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เล่น pressure ของเราไป
pressure แบบอิสระมือ แต่อันเนี้ยเราสามารถ
ใช่ครับ
fix bar ไว้ให้เวลาเราปัดมันจะได้ไม่เกิน
ใช่ครับ
และไม่ขาด
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยผมจะตั้งไว้ที่ช่วงเกียร์แรกของผม ปกติมันจะล็อกได้แค่ 3 เกียร์นะฮะแต่เนี้ยเราจะขึ้นลงแบบอิสระเลย
ใช่ครับ
ก็ช่วงแรกผมจะตั้งไว้ 4 บาร์
ชีบา
ถ้าผมเล่นแก๊กที่ 2 ผมจะเล่น 8 บาร์
ครับ
คราวเนี้ยผมจะกลับไปแก๊กเดิมก็ได้ด้วยแต่ผมจะเอาตัวที่
ได้ครับ
play safe ไว้เผื่อน้ำมันไหลเร็วตบที่ 2 บาร์สุดท้าย ก็คือสูตรของครูเก้ก็คือเหมือนเดิมสูตร-5แต่คราวเนี้ยเราอยากจะทำให้เครื่องมันเขาเรียกว่าไปไหวอะ ลองเอาสูตรครูไปปรับได้ ลองเล่นกับตาชั่งดู จบ 35 วิใน 40 ml เนี่ย ratio 1 ต่อ 2 20 กรัมเนี่ยก็คือ double shot เนี่ย
ครับผม
ลองตบแบบตาชั่งดูถ้าชอบก็เอาไปใช้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นมันหนาเกินไปว่ะเครื่องก็รับไม่ไหว
ใช่ครับ
ลองเปลี่ยนเป็นใช้เวลานาฬิกาของเครื่องก็ได้ ให้น้ำหนักมันจบแค่ 40 แต่เวลาจบ 35 แล้วลองชิมดูชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแหละ
ใช่
ไม่ผิดเลย
ไม่ผิดใช่ครับ
ถ้าเครื่องมันทำได้นะครับ เอาที่ workflow เป็นหลัก วางไว้ตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้แล้ว
มันไม่ร้อนเลยเหรอ
ลองแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> ใช่ครับ
แป๊บเดียวนะ แต่ทำงานจริงอย่านะ วันนี้จะทำโชว์ให้ดูหน่อยพื้นที่จำกัด
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วางนานๆตรงนี้มันร้อน
ใช่ครับความร้อนขึ้น
โอเค เดี๋ยวผมจะบดกาแฟตัวนี้ครับ แดกซะแน่นอนนะฮะ ด้วยอะไรนี่ครับ ลากอมนั่นเองครับ ผมมาแล้ว ลากอม P64 ปี 2024 ครับ นี่ อันนั้นนะโอเคครับ ช่วยผมดีกว่า
อ่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ 20 กรัมครับผม เดี๋ยวนี้จะใส่ 18 20 อยู่ที่ basket นะฮะ ถ้า basket เขาแถมมา 20 ก็ควรใส่ให้ถึงด้วย เพราะว่ามันจะมีช่วง gap ที่มันแบบว่า space ที่มันเหลือเยอะเกินไปนะ การสกัดบางครั้งก็ไม่ได้คุณภาพที่ดี การบดมันมีหลายแบบนะฮะ บอกเลยว่ามันมีหลาย multiverse มาก ความอร่อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เสียบเข้าไปตรงนี้ หรือเปิดเครื่องบดก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ นี่คือรากอมครับผม อุปกรณ์เสริมนี่ซื้อเอง ถ้าอยู่บ้าน home use อย่างนี้ครับ บ้องเข้าได้เลย นะฮะ ซื้อที่เราก็จะมีสายไฟให้2แบบเลยนะฮะ ของแบบต่างประเทศด้วย แล้วก็ของไทยด้วย ได้ไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าซื้อไปใช้งานได้เลยแหละครับผม เพื่อให้แบบ 100% เลยนะ นี่เลยครับสควิตกี้ก็ต้องเข้าแล้วเหมือนกันครับผม เห็นไหม มันก็จะสะอาดไม่ต้องล้างเครื่องบ่อยนั่นเองนะครับ เอาทุกอนูเลยครับผม เรียบร้อยครับผมพอดีเป๊ะเวอร์ครับผมแดกซะ และนี่ครับทีบอมเบอร์ก็ได้เข้าแล้วครับ Needle Spinner โคตรดีครับคุณแซคอ้าว เสร็จแล้วรวดเร็วเลยแล้วทำไมคุณถึงไม่ซื้อล่ะจัดไป ไงบ้างครับไหนแนะนำมาหน่อยกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้เลยหลักการอะไรยังไงบ้างเครื่องนี้
หลักการก็จะเป็นเกียร์ปั๊มปกติเลยก็คือ
เกียร์ปั๊มปกติเลย
ใช่ก็เล่น pressure ตามเกียร์ที่เราเซตไว้อย่างตัวนี้ให้มา3เกียร์1 2 3ก็ตาม pressure ที่เราเซตไว้เกียร์
เซตไว้ก่อน
ใช่ครับ
คือนี่คือข้อดีแหละผมชอบนะเล่นมาประมาณเกือบเดือนแล้วชอบตรงที่มัน
ใช่
fix ไว้ก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าการ fix ไม่ดีนะฮะคือเวลาเราเล่นอ่ะเราไปเอาอิสระเรื่องเวลาดีกว่า
ใช่ครับ
แต่เกียร์ควรจะ fix ไว้ก่อนเพราะว่าเราปรับเหมือนกับเครื่อง high-end หลายๆตัวปรับไปมันเลย
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่ถึงแต่ว่าบางคนก็บอกว่าไม่ผมไม่เลยผมทำบ่อย
อืม
แต่คุณคิดถึงลูกน้องสิ
อันนั้นชำนาญแล้ว
ใช่
เขาชำนาญแล้ว
แต่อันเนี้ย fix ไว้ก่อนแล้วปรับเท่าไหร่ก็ได้ผมจะเล่นหลอกเครื่องมันนะฮะไม่เรียกหลอกเครื่องดีกว่าเครื่องมันทำได้อะจะใช้เวลาจากเครื่องไปเลยแต่ผมจะลองดูนะว่าตาชั่งมันจะได้เท่าไหร่แต่เราจะเอา35วิจากอันนี้บวกลบ3ก็คือไม่เกิน38วิและไม่ต่ำกว่า32วิครับมาจัดไปครับช่วงแรกนะฮะ4บาร์ครับผมเดี๋ยวลองจับดูนะครับว่าน้ำจะไหลพอดีกันไหม
ครับ
ผมจะเอาที่ทุก5 ml ผมจะเปลี่ยน
Pressure
pressure นะ
ครับ
pressure ช่วงแรกก็เป็น4บาร์เนี่ยครับมันก็จะขึ้นสีฟ้าคืออะไรครับคุณแฟกสีส้มคืออะไร
สีฟ้าคือ bar pressure กราฟนะครับสีส้มก็คือเป็น
ไปแล้ว นะครับ
water flow ก็คือปริมาณน้ำ
นี่ไปแล้วครับนี่ครับนี่ผมขึ้นทีละ5 ml นะ นี่ ผมเล่นกันอย่างเกมอ่ะ ผมเปลี่ยน8รอบอ่ะบอกให้ ขึ้นทีละ5 ml ครับผม โคตรมัน เจ้าของเห็นคงชอบนะครับผม40จบแล้วครับ38 เป๊ะครับโอ้โห
38 โอเค
กราฟก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับเป็นอย่างนี้นะครับ
ใน38วิ40 ml เราเล่นโคตรเยอะอะ
เล่นแบบถี่มาก
เครื่องอะไรทำได้วะ
เล่นแบบถี่มาก
มีแหละแต่มันจะไม่เป๊ะแต่ไอเนี้ยมันนิ่งเพราะว่ามัน
ใช่ครับ
fix bar ไว้ให้
ใช่ครับ
แต่เล่นเยอะขนาดไหนจบที่ไหนวะอร่อยเปล่า
อร่อยหรือเปล่าใช่
โอเคเดี๋ยวมาชิมกันครับเครื่องมันแค่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เครื่องกันหมา เครื่องกันตำรวจเหรอ
เดี๋ยวตำรวจ
ไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้เอาเรียกว่าอย่างน้อยก็มีให้วัด
ใช่ครับโดส 20 กรัม
20 กรัม 20กรัมแล้วก็ 40นะฮะ
น้ำกาแฟ 40 40ครับ1 ต่อ 2
1 ต่อ 2ใช่แล้วเวลาอยู่ที่38อุณหภูมิอยู่ที่93แล้วก็ตั้งไว้93เวลาไอ้พวกนี้กับตรงเนี้ยมันเป็นแค่สถิติตั้งทีหลังมันไม่ได้เอามาคำนวณนะฮะโอเค จัดไปเลยสดๆนะฮะไม่มีเซตนะครับผม โอเคแล้วก็ชิมด้วย ปึ๊บเป๊ะไปแล้วครับผม
เป๊ะ
สูตรผมบอกแล้วแต่บอกก่อนการเล่น Pressure Profile อาจจะไม่ได้มีผลกับความเข้มข้นนะฮะ ความเข้มข้นนี้ที่เจอตรงกลางอยู่ที่การบดฮะเพราะฉะนั้นการหาเบอร์บดสำคัญกว่าทุกสิ่งตั้งต้นก่อนจะวิ่งก่อนจะเดินคุณต้องตั้งไข่ได้จากการบดนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมาเรียนครับอันนี้การบดมีหลาย multiverse มากไม่ใช่อยู่ดีบดอย่างนี้ได้นะครับจัดไปครับจบที่ชิมครับผม โอ้โห สดชื่น
อืม
ไม่มีกลิ่น burn กลิ่นไหม้อะไรเลย กาแฟคั่วมาดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เล่น9บาร์รสชาติมันเลย fruity ไงครับ
ใช่ครับ
เจ๋งว่ะ
อร่อย
อร่อยว่ะ
อร่อย
นั่นแหละครับผมก็อย่าลืมว่าที่โอกะเรามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับซื้อเครื่องนี้ก็ได้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าไปพบกันที่งาน
Coffee Fest 2024
2024 วันที่เท่าไหร่บ้าง
11ถึง14 กรกฎาคม
กรกฎาคมเจอกันครับกับพวกเรานะฮะเดี๋ยวครูเก้จะไปสกัดโชว์ให้ แต่ครับผมอย่าลืมว่า Oka Cafe และ
บาริต้าบัดดี้กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้
กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้และก็แดกซะเซ่
แดกเลยแดกซะ
แดกเข้าไป พูดถึงการสกัด คือเรา home use อะเรามาจาก home use นะการสกัดเป็นนาทีอะไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ
ครับ ครับ
เพราะไม่ว่าเราจะจับ refractometer ไอตัวไม้กันหมาเนี่ย หรือว่า <laughs> เราจะชิมเองอะโอเคเราจับคำที่ว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาแซกก็รู้
ใช่ใช่
เขาสกัดกันยาวที่เคยได้ยินคือประมาณกี่นาทีได้
อาจจากประสบการณ์ผมแล้วกันก็ช็อตหนึ่งนาทีกว่าก็มีครับ
ก็มี
ไม่ได้แย่ใช่ครับ
ไม่ได้แย่อร่อยนี่ก็มีมันอยู่ที่โปรไฟล์กาแฟด้วยว่าคั่วยังไงมา
อร่อยก็มีใช่ครับ ใช่
แต่ปัญหามันคืออะไร หน้าบาร์ไง
หน้าบาร์
ลูกค้าจะรออย่างนี้ได้ทุกแก้วไหมถ้ามันไม่ใช่
ใช่
specialty แบบนั่งพิลิพิไลได้
ใช่ครับ
เขารีบกิน speed bar ตอนเที่ยงจะเข้าออฟฟิศแล้วมึงยังวันนี้ดีกว่าตอนช็อตอย่างเงี้ย
รอช็อตรอช็อตก่อน
เพราะฉะนั้นการบดมันมี multiverse ของมันเราต้องตั้งก่อนว่าร้านเราเป็นสไตล์ไหน
ใช่
และใช้ผมเชื่อว่าอร่อยสุดอะเราทำได้แหละ แต่ workflow สุดอะสำคัญกว่า
ใช่ครับ
ผมว่าจบกันที่สรุปกันที่ตรงนี้ดีกว่า เอาสะดวกใครสะดวกมัน ใครเป็น home use มีเวลาทำก็ทำสูตรนั้น
ใช่
ไอ้สูตร-5ของครูอะทำได้หมดจะนับจากตาชั่งหรือนับจากเครื่อง แต่บอกเลยว่าบดออกมาเบอร์บดต่างกัน และรสชาติต่างกันครับ แต่ครูจะเน้นที่ basic taste ก่อนคือไม่ขมไม่ฝาดก่อน
ไม่คมไม่ฝาก
ทุกเจ้าทุกสำนักจะสอนเรื่องนี้ฮะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูไม่มีอะไรตายตัวหรอก แต่มันก็มีมาตรฐานของมันครับผม จัดไป